ย
นี่ เฮ้ย โดดมาแล้วจังหวะนี้ ทำไม
ดังดังดี
โอ้เฮือ โดดไปแล้วไอ้เฮ้ย นี่แหละเขาเรียกมวยปล้ำของแท้ ทำได้แล้ว มนุษย์ มนุษย์ มนุษย์ว่าพ่อมึงเหรอ ทำไมกูต้อง ลุกลุกขึ้น จงวิ่งเข้าไปอย่าได้ถอย เออเกิดอะไรขึ้นวะทำไม หลุด fuck
เฟืดเฟืด
มันจะได้ตรงไง ลงดิ มันหล่นลงมาแล้ว ประธานาธิบดีหล่นมาแล้ว อ้าว อีกรอบหนึ่งเหรอวะ หรืออะไรงง โอ้โหเฉียดเอาใหม่ โดดเสร็จแล้วก็ปึ้งขึ้นนี่
พี่พาทุกคนไปดูด่านอื่น นะ
ปึ๊บ
ป้อมแล้วเปิด
นะ
ยังไม่ได้เปิดเสร็จเลย
แล้วบอกเดี๋ยวผมพาไป
เกมอื่น
ด่านอื่นแล้วนะ
หืม
บอกเองว่าเดี๋ยวผมจะพาไปด่านนี้นะ ด่านไหนก็
นี่ไงด่านนี้
บอกไปด่านอะไร
ภาคไง
อ๋อคือโอ้โหจอห์นสีหน้าเลยครับ
จริงๆอะไม่ต้องพากก็ได้ โอ้โห
ชักรอดแล้วครับเนี่ย เออ เออ
บักอะไรมันเป็น ท่าเต้น
เป็นเด็กเพื่อนบ้านนะครับไม่รู้เรื่องเกมนี้ครับ ไม่เป็นไรนะ
เล่ อุ้ยอันนี้ติด
ออกเหอะออกเหอะ